สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่กับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ กับโครงการหมู่บ้านพลีโน่ติวานนท์แจ้งวัฒนะนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะก็รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ อาทิเช่นเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับเมืองทองธานีค่ะคอสโมบาร์ซ่าแล้วก็ยังรายล้อมไปด้วยแหล่งสถานศึกษามากมายนะคะ อาทิเช่น โรงเรียนหอวัง โรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี รวมไปถึงโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีอีกด้วยค่ะ ส่วนภายในโครงการเนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางค่ะ บริเวณพื้นที่สีเขียว มีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัย โดยรปภค่ะ และกล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะสวยน่าอยู่แค่ไหนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ทับหนึ่งสามแปด ค่ะ อยู่ที่ซอย สิบสอง นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ มีขนาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ตารางวา เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จอดรถได้ประมาณ สอง คันค่ะ ส่วนสำหรับด้านในตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ จากพื้นที่ด้านหน้าที่เป็นที่จอดรถนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้ค่ะเนยก็เดินเข้ามาสู่ด้านในบริเวณตัวบ้านนะคะ ซึ่งก็จะเจอเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ มีเป็นกระจกบานสไลด์นะคะ บานใหญ่เลยอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ค่ะที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้นะคะ วางโซฟาขนาดใหญ่ค่ะ รวมไปถึงเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะเดินลึกเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้เลยค่ะทำเป็นพื้นที่ส่วนครัว และบริเวณด้านล่างนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องค่ะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ สำหรับบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ เรามีการเทปูนไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถต่อเติมนะคะ เป็นหลังคาค่ะ เพื่อทำเป็นครัวไทย แล้วก็พื้นที่ซักล้างได้เลยค่ะ ขึ้นมาบริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะมีห้องให้ทั้งหมด สาม ห้องค่ะ ส่วนแต่ละห้องจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตามเนยมาชมกันได้เลยค่ะ สำหรับห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ หรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางค่ะ เป็นเตียงนอนขนาด หก ฟุตได้เลยนะคะ รวมถึงเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้เสื้อผ้านะคะ หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็สำหรับด้านหน้าเนี่ยจะมีกระจกสไลด์บานใหญ่นะคะ ให้คุณผู้ชมรับลมและแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดี แล้วก็จะมีประตูสไลด์ค่ะ ที่จะส่งต่อไปถึงระเบียงหน้าบ้านด้วยค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านหลังตัวบ้านค่ะ ซึ่งก็จะมีกระจกบานใหญ่นะคะ แล้วก็ห้องนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกภายในบ้านท่านอื่นๆค่ะ หรือว่าจะดัดแปลงนะคะ เป็นห้องทำงานหรือว่าห้องแต่งตัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กที่สุดค่ะ ซึ่งห้องนี้คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะทำเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะดัดแปลงเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ มีกระจกบานใหญ่ให้บริเวณด้านหลังเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับห้องน้ำด้านบนค่ะ ก็จะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านนะคะ ให้สมาชิกทุกท่านเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกันค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพลีโน่ติวานนท์แจ้งวัฒนะ เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามเดอะไนน์ติวานนท์ ขับตรงไปบนถนนติวานนท์ สามจุดหก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยพระแม่มหาการุณ จากนั้นขับเข้าไปในซอยอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมค่ะสนใจอยากจะทราบข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะดูทรัพย์พร้อมขายอื่นๆค่ะ สามารถติดตามเราได้เลยนะคะ ที่ช่องทางของ Facebook เจ Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management นะคะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้าค่ะ พวกเนยจะพาไปที่ไหน รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ วันนี้เนยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ